สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีหลังจากผ่านพ้นเทศกาลปีใหม่พบว่าตัวเลขของการติดเชื้อในพื้นที่กลับมาสูงอีกครั้ง โดยวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดสิบห้า ราย มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง สี่สิบแปด ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัด ห้าสิบเก้า ราย อยู่ในอำเภอเมืองมากที่สุด สามสิบสาม รายค่ะ รองลงมาคืออำเภอเพ็ญ ยี่สิบเจ็ด ราย เป็นการติดเชื้อนอกพื้นที่ สิบหก ราย ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก ราย ผู้ป่วยที่รักษาหายได้กลับบ้านวันนี้มีจำนวน สี่สิบห้า ราย ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดร้อยแปด ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสอง ราย และวันนี้ค่ะไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมของจังหวัดอุดรธานีอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ราย สถานการณ์ในเรือนจำกลางอุดรธานีวันนี้ไม่พบผู้ต้องขังในแดนแรกรับ ติดเชื้อเพิ่ม ทำให้ยอดติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด รายค่ะ โดยวันนี้กลับมาพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสถานประกอบการเขตอำเภอเมืองอุดรธานีอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสังสรรค์ที่ร้านฟูอิสสี่ราย กลุ่มสังสรรค์ร้านเอกมัยหนึ่งราย ผู้ติดเชื้อเชื่อมโยงกับร้านทางของฝุ่นสี่ราย ส่วนในพื้นที่ต่างอำเภอ พบว่ามีการติดเชื้อจากคนนอกพื้นที่เพิ่มขึ้นเช่นกัน อย่างเช่นที่อำเภอเพ็ญพบผู้ติดเชื้อเชื่อมโยงจากจังหวัดขอนแก่น สาม ราย สัมผัสผู้ป่วยจากจังหวัดนนทบุรี สาม ราย รวมถึงการติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนในจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะ พบผู้ติดเชื้อไปที่ ยี่สิบหก ราย ส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อจากต่างจังหวัด และล่าสุดค่ะ ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานี ได้มีคำสั่งประกาศปิดการเรียนออนไซต์ทุกโรงเรียนในจังหวัดอุดรธานีแล้ว รวมถึงการงดการจัดกิจกรรมวันเด็กในปีนี้ด้วยค่ะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งรายละเอียดเราจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบในวันพรุ่งนี้ต่อไปค่ะ